ตอนนี้ปั๊มลมทำงานที่ เก้า บาร์นะครับ แล้วก็ตัดที่ สิบเอ็ด บาร์ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยลมแล้วก็ลองดูการทำงาน ตอนนี้ปั๊มลมทำงานที่ เก้า บาร์ แต่เราจะให้ปั๊มลมทำงานที่ สิบ บาร์ แล้วก็ตัดที่ สิบสอง บาร์ โดยวิธีการตั้งค่าตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดฝาออกมา เปิดฝาออกมาจะมีจุดตั้งค่าอยู่ สอง จุด อันนี้ผมรีเซ็ตจากค่าเดิมโรงงานแล้ว ก็คือโดยที่เราหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาให้สุดเกลียว ตัวนี้สุดเกลียวแล้วก็ปรับขึ้นมาหนึ่งรอบ ก็คือหนึ่งรอบ ปรับขึ้นมาตามเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มตรงจุดนี้มาทีละรอบ เพื่อเพิ่มให้ปั๊มลมทำงานได้สูงขึ้น ตอนนี้ผมจะลองปรับ เมื่อกี้ปั๊มลมทำงานอยู่ที่ เก้า แล้วก็ตัดที่ สิบเอ็ด ตอนนี้ผมจะหมุนขึ้นไปหนึ่งรอบ ตอนนี้ปั๊มลมเพิ่มมาเป็นตัดที่ สิบสอง บาร์ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยลมดูว่าจะทำงานที่ สิบ บาร์หรือเปล่านะครับ